พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้สมัครเลือกตั้งผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครหมายเลขหกลงพื้นที่หาเสียงด้วยรถบัสสองชั้นเปิดประทุนทันทีหลังจากเสร็จสิ้นขั้นตอนการสมัครรับเลือกตั้งในช่วงเช้าที่ผ่านมาโดยประเดิมด้วยไหว้สักการะศาลหลักเมืองเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลพร้อมทำงานสานต่อนโยบายเดิมด้วยสโลแกนกรุงเทพต้องไปต่อ พลตำรวจเอกอัศวินระบุว่าตนเองพร้อมทำหน้าที่สานต่องานของกรุงเทพมหานครให้เกิดความต่อเนื่องซึ่งที่ผ่านมาได้เดินหน้าแก้ไขปัญหาต่างๆจนลุล่วงด้วยดีอีกทั้งเจตนารมณ์ของตนเองคือทำให้กรุงเทพมหานครเป็นเมืองที่สวยงามส่วนรอบนี้มาในฐานะผู้สมัครในนามอิสระก็ขอพรว่าหากในอนาคตประชาชนเลือกตนเองประชาชนก็จะได้มีคุณภาพชีวิตที่ดีมีความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินมีความสงบสุขไม่มีเหตุการณ์รบราฆ่าฟันหากได้กลับมาอีกครั้งก็จะดูแลชาวกทมให้ราบรื่น พลตำรวจเอกอัศวินยังยืนยันว่าตนเองมีความมั่นใจหากไม่มั่นใจคงไม่ลงสมัครรับเลือกตั้งทุกคนทั้งสิบสี่คนในวันนี้ต่างก็มีความมั่นใจ และเชื่อว่าสาเหตุที่ตนจับได้เบอร์หกอาจเป็นเพราะตนเองอยู่มาห้าปีห้าเดือนห้าวันถือเป็นระยะเวลาที่พอดีที่วันนี้มาได้เบอร์หก อาจจะเป็นปีที่หกที่ได้ทำงานโดยพร้อมทำงานกับทุกคนตนเองไม่ได้มีเหลี่ยมมีครูกับใครเพียงแต่เป็นคนตรงๆ